สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่ The PANNAVIT ครับและนี่คือ PANNAVIT History ครับและเรากำลังอยู่กับเรื่องราวของ The Crown of Ayutthaya ในตอนนี้ครับเรื่องว่าด้วยสมเด็จพระนเรศวรภาคที่ 2 ภาคจบแล้วครับไปก็ไม่รอช้าดีกว่าไปรับชมรับฟังได้เลยครับ หลังสงครามยุทธหัตถีจบลงนะครับหงสาวดีก็เสียอิทธิพลอำนาจตัวเองมากไปพอสมควรนะครับอยุธยาเริ่มกลับมาฉายแสงแห่งอำนาจการเป็นผู้นำในภูมิภาคอีกครั้งหนึ่งส่วนหงสาวดีก็เผชิญกับสถานการณ์ที่นครรัฐต่างๆที่เคยอยู่ใน ปริมณฑลอำนาจเนี่ยก็เริ่มแยกตัวออกจากหงสาวดีในที่สุดนะครับเหตุการณ์ยุทธหัตถีเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าในช่วงสงครามยุทธหัตถีเนี่ยมันก็มีตามเนื้อหานะครับเขาก็ระบุว่าช้างทรงของพระนเรศวรและพระเอกาทศรสเนี่ยตกมันนะครับแล้วก็วิ่งเตลิดเข้าไปในวงล้อมศัตรูจนกระทั่งบรรดา ขุนนางเสนาบดีที่ตามเสด็จเนี่ยตามไม่ทัน ทีนี้ตามประกาศตามกฎอัยการศึกสมัยอยุธยานะครับระบุว่า หากพระมหากษัตริย์เสด็จไปกระทำสงครามแล้วนะครับขุนนางที่ถูกเกณฑ์เข้าขบวนแล้วตามเสด็จไม่ทันขณะที่ทำสงครามจะมีโทษประหารชีวิตแน่นอนว่าขุนนางที่ต้องโทษรอบนี้ไม่น้อยทีเดียวครับเรียกได้ว่าเกือบจะครึ่งค่อนราชสำนักทีเดียว พระนเรศวรก็เลยมีรับสั่งให้เอาขุนนางเหล่านี้เนี่ยไปขังไว้ก่อนรอกำหนดวันประหารตามกฎพระอัยการศึก ปรากฏว่าก่อนวันที่การประหารจะมาถึงครับสมเด็จพระพนรัตน์วัดปากแก้วนะครับได้เข้ามาในพระราชวังพร้อมพระราชาคณะ25 รูปเพื่อมาถวายพระพรชัยมงคลในโอกาสที่ทรงชนะสงครามแล้วก็ถามไถ่ข่าวการบ้านการเมืองปรากฏว่าสมเด็จพระนเรศก็ทรงถวาย ให้แถลงแก่พระสงฆ์ทราบทุกประการ สมเด็จพระพนรัตน์ก็เลยทูลขึ้นมาว่า สงครามครั้งนี้พระองค์ได้ชัยชนะนะแต่ทำไมขุนนางต้องมาต้องโทษทัณฑ์ด้วยเล่า พระนเรศวรก็เลยตอบว่าในทัพในกองเหล่านี้มันกลัวมันอยู่ในขบวนทัพของโยมแต่ว่ามันกลัวข้าศึกมากกว่าโยมละให้โยมสองพี่น้องฝ่าดงเข้าไปท่ามกลางข้าศึกจนทำยุทธหัตถีได้ชัยชนะแล้วก็ได้เห็นพวกมันตามมาทีหลังก็เห็นว่าหากบารมีโยมไม่ถึงบ้านเมืองก็คงเสียแก่หงสาวดีไปแล้วก็เลยต้องโทษตามพระอัยการศึก ด้วยเหตุนี้ครับสมเด็จพระพนรัตน์ก็เลยขึ้นถวายพระพรขึ้นซึ่งอันนี้ขออนุญาตเอามาจากตัวพงศาวดารเลยนะครับซึ่งพงศาวดารเขาเขียนไว้ว่าอาตมาพิเคราะห์ดูอันข้าราชการเหล่านี้จะไม่รักไม่กลัวพระราชสมภารเจ้านั้นหามิได้และเหตุทั้งนี้จะให้พระเกียรติยศของพระราชสมภารเจ้าเป็นมหัศจรรย์เหมือนสมเด็จพระสรรเพชญพุทธเจ้าเมื่อพระองค์เสด็จเหนือปราชิกตบัลลังก์ควงพระมหาโพธิ์พฤกษ์ณเพลาสายันครั้งนั้นเทพเจ้ามาเฝ้าพร้อมอยู่กันหมื่นจักรวาลและพระยาสวัสดิมารยกทัพยกพลมารมาผจญครั้งนั้นก็ได้เทพยดาเจ้าเป็นบริวารและมีชัยแก่พระยามารก็หาสู้เป็นมหาอัศจรรย์นักไม่นี่เผอิญในหมู่อมรอินพรหมทั้งปวงประลาดหนีไปสิ้น ตั้งแต่พระองค์เดียวอาจสามารถผจญพญามาราธิราชกับเสนามารให้ปราชัยพ่ายแพ้ได้จึงสมเด็จพระบรมโลกนาถเจ้าได้ทรงพระนามว่าพระพิชิตมารโมลีศรีสันเพชรยาดานเป็นหัศจรรย์ดานดิเรกทั่วอนันตโลกธาตุเบื้องบนตราบเท่าถึงพระควพรหม เบื้องต่ำตลอดถึงอโยธาอเวจีเป็นที่สุดก็เหมือนพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ครั้งนี้ถ้าเสด็จพร้อมด้วยเสนานิกรโยธาทวยหารมากและมีชัยแก่พระมหาอุปราชนั้นหาสู้เป็นมหัศจรรย์แก่แผ่พระกิตติยศปรากฏไปนานาประเทศธานีใหญ่น้อยทั้งปวงไม่ ก็อย่างที่พูดไปแล้วในตอนที่แล้วนะครับว่าข้อความตอนนี้มันมีการเพิ่มเติมเนื้อหายกยอ เพื่อ จะใช้พระนเรศวรเพื่อเป้าหมายของชนชั้นนำหรือของรัฐนะฮะ ก็เราก็ดูไว้ฟังไว้เป็นวิชาความรู้แล้วกันฮะซึ่งปรากฏว่าพอถวายพระพรไปอย่างนี้ครับพระนเรศวรก็คงหายโกรธก็เลยบอกว่า กล่าวสาธุรับหลายครั้งนะครับสมเด็จพระพนรัตน์ก็เลยขอบิณฑบาตชีวิตบรรดาขุนนางเหล่านี้ไว้แล้วก็บอกว่าขุนนางเหล่านี้บางคนเนี่ยรับราชการมาตั้งแต่แผ่นดินพระมหาจักรพรรดิมีความชอบก็มากก็ควรจะให้ทำคุณไถ่โทษอย่าประหารชีวิตเลยส่วนจะทำคุณไถ่โทษอย่างไรก็สุดแต่พระสมภารเจ้าเพราะว่ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์นี่ขนาดไม่ใช่กิจของสงฆ์นะฮะยังเข้ามาขอชีวิตเขาตั้งดีเรกถวายพระพรซะยาวเหยียดเลยนะครับเพื่อจะขอชีวิต จบแล้วเนี่ยสมเด็จพระพนรัตน์กับพระราชนางก็ถวายพระพรลากลับพระนเรศวรก็เลยโปรดให้ขุนนางเหล่านี้พ้นโทษออกมาแล้วมีพระราชกำหนดว่าให้ไปตีเมืองตะนาวศรีกับเมืองทวาย โดยให้พระยาจักรีเป็นแม่ทัพตีเมืองตะนาวศรีและให้พระยาพระคลังไปตีเมืองทวายขุนนางทั้งหมดก็ถวายบังคมลาเพื่อไปทำตามพระราชกำหนดทำคุณไถ่โทษนั่นเอง ส่วนหัวเมืองเหนือนั้นนะครับหลังจากทิ้งร้างมานานเพราะว่าสงครามกับหงสาวดีเมื่อหงสาวดีถอยกลับไปแล้วก็ไม่มีทีท่าที่จะกลับมาต่อตีกับอยุธยาอีกพระนเรศวรก็เลยจัดการฟื้นฟูหัวเมืองเหนืออีกครั้งหนึ่งครับแต่ต่างกันตรงที่นับแต่นี้ไปทรงไม่ได้ให้บรรดาเจ้านายหรือพระราชวงศ์ไปปกครองเมืองพิษณุโลกในฐานะราชธานีฝ่ายเหนืออีกแล้วพิษณุโลกเป็นแค่หัวเมืองเอกครับแล้วก็ให้ขุนนางขึ้นไปปกครองซึ่งทำให้สถานะเมืองคู่อำนาจอยุธยาพิษณุโลกเนี่ยสิ้นสุดลงแล้วก็เมืองพิษณุโลกก็เป็นเหมือนเมืองนครศรีธรรมราชครับที่มีเจ้าเมืองปกครองโดยที่เจ้าเมืองที่ปกครองเมืองพิษณุโลกจะได้ตำแหน่งเป็นพระยาเจ้าพระยาสุรศรีคู่กับเจ้าพระยาศรีธรรมโศกราชที่ปกครองเมืองที่เป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชนั่นเองครับ นั่นหงสาวดีครับเมื่อเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นแน่นอนว่าพระเจ้านันทบุรีก็ทรงต้องโกรธและพิโรธเป็นอย่างมากไพร่พลที่ยกไปอยุธยามากกว่าอยุธยาหลายเท่าตัวกลับปล่อยให้พระราชโอรสของพระองค์สิ้นพระชนม์ลงก็เลยลงโทษขุนนางทั้งหมดครับเรียกได้ว่าแม่ทัพนายกรลงโทษประหารครับด้วยการเผาทั้งเป็นซึ่งลงโทษกันอยู่7วันนะฮะกว่าจะลงโทษสิ้นซึ่งในพงศาวดารไทยและพงศาวดารพม่าไม่ได้ระบุเรื่องกรณีการประหารพระสุพรรณกัลยา ก็เอาเป็นว่าเราก็ตามพงศาวดารไปก่อนนะครับว่าไม่ได้มีเรื่องของพระสุพรรณกัลยาเข้ามาเกี่ยวข้องจากนั้นก็ทรงระลึกขึ้นได้ว่า พระนเรศวรกับพระเอกาทศรสเนี่ยต้องเตรียมตัวที่จะมาสยบเมืองหงสาวดีเพื่อที่จะ เรียกคืนความเป็นผู้นำให้กับอยุธยาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเพื่อจะเปิดทางเข้าสู่หงสาวดีเส้นทางแรกจะต้องยึดเมืองมริดทวายแล้วก็ตะนาวศรีให้ได้เสียก่อนพระเจ้านันทบุรีก็เลยส่งกองทัพไปรักษาเมืองทั้ง3ไว้ครับแล้วก็ยังคาดโทษด้วยว่าหากพ่ายแพ้กลับมาก็เตรียมตัวตายได้เลยซึ่งลงโทษด้วยการเผาทั้งเป็นทั้งตระกูลเลยนะครับ ฝ่ายพระเจ้านรธาเมงสอครับแห่งเชียงใหม่เห็นสถานการณ์หงสาวดีแล้วก็เห็นว่าหากพระองค์ยังรับอำนาจหงสาวดีต่อไป โทษทัณฑ์คงไม่พ้นเขาสักวันและในสำคัญพระองค์เองก็อาจจะต้องถูกต่อต้านจากคนล้านนาด้วย ฝ่ายหงสาวดีเองก็ระส่ำระสายมากหลังจากการพ่ายแพ้อยุธยาครั้งนี้เพราะฉะนั้นเมืองทั้งหลายก็เริ่มไม่ยอมรับอำนาจหงสาวดีต่อไปแล้วหากพระนเรศวรยกเข้าเขตมอญเมื่อไรสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปกว่าเดิมพระเจ้านรธาเมงสอก็เลยไปปรึกษาขุนนางทั้งหลายครับแล้วก็เห็นตรงกันว่า ควรจะส่งทูตเชิญราชสารและเครื่องบรรณาการมาถวายบังคมองค์พระนเรศวรและพระเอกาทศรสที่อยุธยาขอเจริญไมตรีรับอำนาจอยุธยาแทนซึ่งต่อมานะครับล้านช้างได้ยกไพร่พลเข้ามาในเขตล้านนาพระเจ้าเชียงใหม่ก็มีใบบอกให้พระนเรศวรมาช่วยพระนเรศวรก็เลยส่งกองทัพขึ้นไปช่วยครับฝ่ายล้านช้างเนี่ยพอเห็นว่าไพร่พลของอยุธยายกมาก็เลยขอเจรจาและยกทัพกลับ พระนเรศวรเลยให้พระรามเดโชอยู่ช่วยราชการเมืองเชียงใหม่นะครับ ฝ่ายพระยาจักรีกับพระยาคลังนะครับก็ยกกองทัพออกไปตีเมืองทวายและเมืองตะนาวศรีเจ้าเมืองทวายเองก็ส่งหนังสือมาแจ้งหงสาวดีว่าเวลานี้กองทัพอยุธยาเดินทางมาถึงแล้วนะแล้วก็ให้ยกทัพมาช่วยเจ้าเมืองมอตตมะนะครับซึ่งอยู่ใกล้ที่สุดก็ส่งหนังสือแจ้งแต่พระเจ้าหงสาวดีแล้วก็มีคำสั่งให้ยกทัพไปช่วยฝ่ายพระยาจักรีและพระยาคลังนั้นนะครับกวาดต้อนผู้คนได้หลายครั้งจนสามารถยึดเมืองทวายได้เมืองมาริดกับเมืองตะนาวศรีก็เลยขอยอมแพ้ครับแล้วก็ถวายเครื่องบรรณาการแก่ทางอยุธยา พระยาจักรีก็เลยจับพวกเรือสินค้าของฝรั่งเศสนะครับแปลงเป็นเรือติดปืนล่องไปยังทวายแล้วก็ไพร่พลทางบก พอทราบว่าไพร่พลเมืองมอตตมะกำลังยกมานะครับพระยาศรีเสนรงค์ซึ่งคุมเมืองตะนาวศรีเอาไว้ฝ่ายมอตตมะกับอยุธยาก็เลยมีการปะทะกันที่เมืองทวายครับแต่ว่าสุดท้ายฝ่ายมอตตมะก็ ถอยล่าถอยกลับไปพระยาจักรีกับพระยาคลังก็เลยส่งหนังสือมาทูลพระนเรศวรเรื่องทั้งหมดว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็โปรดให้พระยาศรีเสนรงค์ดำรงตำแหน่งเป็นพระยาตะนาวศรีปกครองเมืองตะนาวศรี แล้วก็ตั้งชาวเมืองทวายกับเมืองมาริดปกครองเมืองขึ้นกับตะนาวศรีต่อไปส่วนพระยาจักรีกับพระยาคลังก็ยกทัพกลับอยุธยา เป็นอันว่าขุนนางที่เคยต้องโทษประหารก็รอดตายทุกคนนะครับ มาถึงตอนนี้ก็ต้องบอกว่าอยุธยาสมัยพระนเรศวรสามารถเรียกคืนความเป็นผู้นำในภูมิภาคได้อีกครั้งหนึ่งนับตั้งแต่เชียงใหม่มายอมรับอำนาจและการยึดเมืองตะนาวศรีทวายมาริดได้ทำให้สถานะของอยุธยาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่า หงสาวดีเลือกที่จะไม่ผลีผลามยกทัพมาอยุธยาครับเพราะว่าตอนไหนก็คง เพราะว่า หงสาวดีเองก็เผชิญกับเรื่องวุ่นวายภายใน แล้วก็คงจะไม่เลือกที่จะมาอยุธยาในเร็วๆนี้พระนเรศวรก็เลยคิดว่าอะถึงเวลาละ ไปจัดการเมืองละแวกสักทีหนึ่งเพราะว่าตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับแต่หงสาวดียกทัพเข้ามาก่อนก็เลยยังไม่ได้ไปทางละแวก สงครามครั้งนี้นะครับยกไปทางเมืองเขมรพระนเรศวรสามารถยึดเมืองพระตะบองได้แล้วก็ล้อมตีละแวกอยู่ครั้งหนึ่งแต่ไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าขาดเสบียงแล้วก็เขมรเนี่ยเกิดฝนแล้งทำนาไม่ได้ข้าวปลาอาหารก็ราคาแพงครับพระองค์ก็เลยยกทัพกลับ แล้วก็ไปเตรียมพร้อมให้มากกว่านี้เพราะว่าสิ่งที่พระองค์ขาดในการทำสงครามครั้งนี้คือทรงไม่ได้มีหน่วยลำเลียงอาหารทางน้ำครับซึ่งไม่มีฐานเรือหรือทัพเรือคอยส่งเสบียงให้ ในช่วงเวลานั้นเองครับพระเจ้านันทบุรีเองก็เห็นอยุธยาเงียบเชียบไปไม่เห็นยกมาสักทีทั้งที่ได้เมืองทวายเมืองตอนาวสีเมืองมาริดไว้แล้ว ทำไมไม่ยกมาหงสาวดีสักทีก็เลยมีรับสั่งให้พระเจ้าแปรครับยกไพร่พลไปดูข่าวคราวที่อยุธยาโดยให้ไปที่เขตต่อชายแดนเฉยๆแล้วก็สืบข่าว ถ้าบอกว่าพระนเรศวรยังอยู่ก็ให้ถอยทัพกลับนะครับแต่ปรากฏว่าพระเจ้าแปรเนี่ยพอไปถึงชายแดนกาญจนบุรีแล้วก็รู้ว่าพระนเรศวรยังครองราชย์อยู่กลับขัดคำสั่งครับยกไพร่พลตีเมืองกาญจนบุรีเจ้าเมืองกาญจนบุรีรักษาเมืองไว้ได้ครับแล้วก็แจ้งมายังอยุธยาพระนเรศวรกับพระเอกาทศรสก็เลยยกกองทัพไปที่กาญจนบุรีพระเจ้าแปรต่อสู้กับฝ่ายอยุธยานะครับแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้กลับหงสาวดีพระเจ้านันทบุรีโกรธมากครับบอกว่าแค่ไปสืบข่าว ไม่ใช่ให้ไปต่อตีทำสงครามกับเขาให้เสียชื่อกลับมาอีกก็เลยจะประหารแต่ว่าขุนนางทั้งหลายเนี่ยก็ขอไว้นะครับสุดท้ายก็ถอดยศให้เป็นไพร่ธรรมดาเฉยๆ จากนั้นครับพระนเรศวรก็เตรียมไพร่พลอีกครั้งหนึ่งและเมื่อพร้อมแล้วพระองค์ก็ตีละแวกครั้งที่2คราวนี้อยุธยาเต็มตัวมาดีครับมีระบบขนส่งเสบียงอย่างดีทำนาปลูกข้าวที่ปราจีนบุรีและนครนายกไม่เพียงเท่านั้นยังให้มีการทองทัพเรือในการส่งเสบียงอาหารได้เร็วขึ้น ฝ่ายเขมรเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับส่งพระศรีสุพรรณมาธิราชสุพรรณมาธิราชเนี่ยมารับศึกที่เมืองโพธิสัตว์ พระยาจีนจันตุมารักษาเมืองกำพงสวายนะครับเมื่อฝ่ายอยุธยากับฝ่ายเขมรปะทะกันนะครับก็แน่นอนว่าฝ่ายเขมรเองก็ตีรบอย่างสามารถพอสมควรพระนเรศก็เลยต้องระดมพลมาเพิ่มครับโดยระดมพลมาจากนครศรีธรรมราชและนครราชสีมาซึ่งทำให้มีกองทัพเพิ่มทั้งทางบกและทางทะเลฝ่ายเขมรก็ต้องแตกร่งครับเพราะทางบกก็โดนตีทางทะเลก็โดนตีในที่สุดครับเมืองละแวกก็แตก แล้วก็พระนเรศวรก็เข้าเมืองได้นักพระสัตถากับราชวงศ์กัมพูชาทั้งหลายถูกควบคุมตัว ตามเส้นเรื่องของพงศาวดารนะครับบอกว่านักพระสัตถาเนี่ยได้ร้องขอชีวิตแล้วบอกว่าจะปกครองเขมรในฐานะประเทศราชต่อไปแต่ว่าพระนเรศวรเนี่ยไม่ฟังคำนะครับเพราะว่านักพระสัตถาเนี่ยตบัดสัตว์หลายรอบแล้วก็เลยมีคำสั่งให้ประหารชีวิตครับโดยการทำพิธีปฐมกรรมเอาเลือดมาล้างเท้าซึ่งในพงศาวดารทั้งฉบับพันจันทานุมาตรฉบับพระวรรณรัตน์ต่างบรรยายเหตุการณ์พิธีกรรมนี้แบบออกรสออกชาติเลยนะครับ มีพราหมณ์เป็นผู้ทำพิธีมีการอ่านองค์โครงการแช่งมีการประโคมมีการกล่าวคาถาตัดหัวพญาละแวดเอาใส่ถาดทองรองเอาเลือดไปล้างเท้าพระนเรศวรแต่ทว่าการศึกษาเรื่องราวเหล่านี้นะครับเราพบว่านี่คือการเขียนเกินจริงไปมากเลยครับและเป็นการเข้าใจผิดอย่างแรงด้วยเรียกว่าใส่สีตีไข่มากเกินไปด้วยซ้ำอย่างแรกนะครับพิธีปฐมกรรมไม่ใช่พิธีประหารเอาเลือดมาล้างเท้าแต่มันเป็นพิธีสำหรับการคล้องช้างครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับการประหารชีวิตใครทั้งสิ้นอีกอย่างหนึ่งการประหารชีวิตชนิดเอาเลือดมาล้างเท้ามันไม่ได้อยู่ในพิธีกรรมครับพระราชพิธีหรือพิธีกรรมหลวงส่วนใหญ่เป็นพิธีมงคลเขาจะไม่ทำพิธีอะไรแบบนี้เด็ดขาดต่อให้แค้นใจนักพระสัตถาแค่ไหนครับตามประเพณีกษัตริย์ราชเขาไม่ทำอะไรแบบนี้หรอกประหารเขาประหารครับให้มันจบไปแต่จะไม่ทำพิธีมาเหยเกียรขนาดนี้ แล้วก็จากที่ตอนที่แล้วได้พูดแล้วว่าพงศาวดารยุคอยุธยาก่อนที่จะมีการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมสมัยทศกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะก็ให้ภาพที่พระนเรศวรเป็นคนโหดร้ายแล้วก็ทารุณแล้วก็ในหน้าซึ่ง แต่ถึงกระนั้นก็ตามกับกษัตริย์ด้วยกันพระองค์ก็ไม่น่าทำแต่ก็เป็นไปได้ถ้าพระนเรศวรเขาถูกบันทึกว่าโหดเหี้ยมก็อาจจะมองอาจจะคิดวิธีการประหารให้คนเขมรกลัวแต่การที่กล่าวอ้างว่าถึงขั้นทำเป็นพิธีกรรมและมีพราหมณ์เป็นผู้ประกอบพิธีด้วยเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยครับเพราะว่าในศาสนาฮินดูมันไม่มีพิธีกรรมพวกนี้ยิ่งในพิธีกรรมหลวงแล้วยิ่งไม่มีเลยมันดูเป็นพิธีทางไสยศาสตร์มากๆเอาเป็นว่าพิธีกรรมนี้มันไม่มีอยู่จริงครับแต่การประหารนักพระสัตถามีอยู่จริงแล้วก็คงจะเขียนให้เกินจริงครับเพื่อขับเน้นพระเดชานุภาพให้ดูเกินจริงมากเกินไปเท่านั้นเอง จากนั้นครับก็เกิดกบฏที่เมืองตะนาวศรีครับก็คือพระยาศรีเสนรงค์นั่นแหละครับที่ไปปกครองเมืองตะนาวศรีกลายเป็นพระยาตะนาวศรีเกิดน้อยใจครับเพราะอยู่ๆพระนเรศวรก็ทิ้งให้รักษาเมืองนี้อยู่ตั้งนานไม่ยกทัพไปสักทีแถมไปละแวกก็ไม่เรียกนะครับก็เลยเกิดสถานะความไม่พอใจน้อยใจอีท่าไหนไม่รู้แต่ผมว่าจริงๆแล้วไปอยู่นานๆก็เหมือนกับว่าตัวเองได้เป็นเจ้าเมืองเล็กๆเป็นกษัตริย์ตัวน้อยๆนะฮะดูมีอำนาจในเขตเมืองนั้นก็เริ่มรู้สึกว่าไม่อยากจะรับอำนาจกับใครแล้วในที่สุดครับกรมการเมืองกุยบุรีก็แจ้งกลับมาว่าพญาตนาวสีก่อกบฏพระนเรศโกรธมากครับสั่งให้พระเอกาทศรสไปกำราบพระเอกาทศรสก็เลยเกณฑ์หัวเมืองฝ่ายใต้ทั้งหมดไปปราบเมืองตะนาวศรีแต่ว่าพระเอกาทศรสไม่เชื่อครับว่าพระยาตนาวสีจะก่อกบฏเพราะว่า รับราชการกันมานานทำสงครามฝ่าฟันกันมาเยอะก็เลยส่งข่าวไปก่อนครับส่งหนังสือไปก่อนว่า ที่ให้ไปเหมือนบอกพระตนาวสีครับว่าที่ให้มารักษาเมืองเนี่ยรู้ใช่ไหมว่าเพราะอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วหัวเมืองนี้มันสำคัญมากนะมันเป็นหัวเมืองที่หงสาวดีจะยกมาอยุธยาและอยุธยายกไปหงสาวดีเพราะฉะนั้นด้วยความเป็นพระยาเป็นขุนศึกข้างกายและเป็นคนที่พระนเรศวรไว้ใจมาก จึงได้รักษาเมืองที่มีความสำคัญมากขนาดนี้แล้วน้อยใจทำกบฏเนี่ยน้อยใจเพราะอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วยออกมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน นี่แสดงชัดเจนเลยนะครับว่าลักษณะนิสัยของพระเอกาทศรสแตกต่างจากพระนเรศวรโดยสิ้นเชิงพระนเรศวรในเวลาโกรธเนี่ยจะฟังไม่ฟังใครทั้งสิ้นนะครับแต่พระเอกาทศรสดูจะเป็นผู้มีเหตุมีผลมากกว่า ปรากฏว่าพอไปถึงครับพระยาตนาวสีไม่ออกมาถวายบังคมและไม่มาแจ้งด้วยซ้ำแถมยังกลับตกแต่งเมืองรับศึกเต็มที่ด้วย พระนายกาทศรสก็เลยต้องทำสงครามครับแล้วพระยาทศรสก็ชนะจับตัวพระยาตนาวสีได้พระนเรศวรก็เลยสั่งว่าประหารซะแล้วก็เตรียมหัวเสียบหัวประจานไปเลยแล้วก็แต่งตั้งพระยาราชฤทธานนท์มาเป็นพระยาตนาวสีแทน สถานการณ์ในหงสาวดี และการกลับมาเรืองอำนาจเหล่านี้นะครับก็ทำให้หัวเมืองมอญทั้งหลายเนี่ยหันมาสวามิภักดิ์อยุธยามากยิ่งขึ้นเป็นเหตุให้หงสาวดีถูกโดดเดี่ยวแม้แต่ฝ่ายเมืองเขมรเองนะครับพระสุธรรมราชาซึ่งเป็นโอรสของนางพระสัทธาที่หนีไปล้านช้างแล้วก็กลับมาละแวกขุนนางละแวกเชิญขึ้นเมืองปกครองกัมพูชาพระสุธรรมราชายังเสด็จมาถวายบังคมอยุธยาเลยครับ สถานการณ์นี้ครับทำให้พระนเรศวรมั่นใจในความมั่นแข็งแกร่งของตัวเองมากพอสมควรแล้วและตัดสินใจเปิดศึกกับหงสาวดีเพื่อเป็นการยืนยันสถานะอำนาจของอยุธยาครับ และก็เพื่อปราบปรามผู้นำเก่าให้สิ้นซาก ด้านหงสาวดีครับ สถานการณ์มันไม่ใช่ว่าเรียบร้อยพระเจ้านันทบุเรงถอดพระเจ้าแปรออกจากตำแหน่งบรรดาชาวเมืองก็หลายก็เลยก่อกบฏครับเพราะว่าพระเจ้าแปรเป็นมอญคนมอญก็ไม่พอใจก็ต้องเสียไพร่พลไปในการปราบกบฏและปรากฏว่าก็มีข่าวว่าพระนเรศวรยกทัพเข้ามาจะตีหงสาวดีและตอนนี้มาถึงเมืองมอลำเลิงแล้ว นันทบุเรงก็เลยเรียกหัวเมืองทั้งหลายมาปกป้องพระนครครับแต่ปรากฏว่า ไม่มีเมืองไหนมาเลยครับเพราะเมืองหลายเมืองปฏิเสธที่จะไม่รับอำนาจอยุธยาแล้วก็ยังไปไม่รับอำนาจหงสาวดีแล้วก็ไปสวามิภักดิ์อยุธยาแล้ว ฝ่ายพระเจ้าเมงเยสีหตูครับซึ่งเป็นอนุชาต่างมารดาของนันทบุเรงและปกครองเมืองตองอูอยู่ ก็ไม่แน่ใจว่าควรจะทำอย่างไรดีคิดไปคิดมาก็เลยคิดว่าจะควรน้อมน้อมอยุธยาดีกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ตองอูเสียหายปรากฏว่าพระมหาเถรเสียมเพรียมนะครับซึ่งเป็นเจ้าอธิการใหญ่ตองอูทราบเรื่องก็เข้ามาเฝ้าแล้วก็กล่าวว่า มหาบพิตรจะเอาตองอูไปเป็นตะพุ้นย่าช้างอยุธยาหรือไงพระเจ้าตองอูก็บอกว่าพระนเรศวรยกมาคราวนี้มันมากประมาณต่อตีด้วยได้ไม่คุ้มเสีย ไอ้หงสาวดีเสียอยุธยาแน่นอนเพราะฉะนั้นนอบน้อมไว้ก่อนดีกว่า พระมหาเถรก็เลยบอกว่า ดูลักษณะหน้าตาของพระองค์นั้นเนี่ยพระองค์เนี่ยมีบุญราศีนะจะได้เป็นใหญ่ในผู้การประเทศต่อจากนันทบุรีจะไม่ยอมอ่อนน้อมต่อเขาทำไมเลยคิดว่าไม่ต้องไปช่วยอยุธยาตีหงสาแค่เอาตัวพระเจ้านันทบุรีมาที่ตองอู ตองอูอยู่บนภูเขาสูงครับไม่มีใครตีได้หรอกพระนเรศเองก็ตั้งใจจะมาแค่ตีเมืองหงสาวดีมาถึงตองอูยังไงก็ต้องเสบียงไม่พอสุดท้ายก็ยกทัพกลับไป พระเจ้าตองอูได้ยินอย่างนั้นครับ แน่นอนมีใครบ้างไม่ปรารถนาจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแห่งพม่า ก็เลยทำตามแผนของพระมหาเสียมเพรียมครับ ตอนนี้นะครับพระนเรศเองก็กำลังติดพันศึกอยู่ที่เมืองมอตมะยังไม่สามารถมาถึงหงสาวดี พระเจ้าก็เลยพระเจ้าเมงเยสีหตูก็เลยยกทัพไปที่หงสาวดีครับ นันทบุเรงเนี่ยดีใจมากที่ฝ่ายเมงเยเสียตูเนี่ยลงมารักษาเมืองหงสาวดีก็เลยให้ความไว้วางใจครับแล้วก็ให้เป็นผู้เตรียมการ เฮงเยสีตูก็ทำการเตรียมการอย่างดีเลยครับจนชาวเมืองไว้ใจชาวตองอู แต่เมื่อพระนเรศวรตีเมืองมอตามาแตกครับเมงเยเสียตูได้ทูลเชิญนันทบุเรงให้ไปประทับที่ตองอูเพราะว่าที่นั่นเนี่ยไม่มีใครตีได้และปลอดภัยกว่าฟื้นตัวได้เมื่อไหร่กรอบรูปหงสาวดีก็ยังไม่สายจากนั้นพระเจ้าตองอูก็สั่งเผาเมืองหงสาวดีให้หมดครับและกวาดต้อนไพร่พลทั้งหมดขึ้นไปตองอู เพราะฉะนั้นเมื่อพระนเรศเดินทางมาถึงครับตองอูก็กลายเป็นเมืองหงสาวดีก็กลายเป็นเมืองร้างไปแล้ว ขุนนางสภาลุนดอที่หลบซ่อนอยู่ก็ออกมาสวามิภักดิ์แล้วก็เล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพระนเรศกับพระเอกาทศรสครับก็เข้าไปสักการะพระธาตุเจดีย์ชเวมอดอในหงสาวดีซึ่งเป็นหนึ่งใน5สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพม่านะครับมีชเวดากองชเวมอดอพระธาตุมุเตา พระธาตุอินแขวนนะครับแล้วก็พระมหามายมุนีนะครับซึ่งแล้วก็พระนเรศวรก็เลยตัดสินใจว่าตอนแรกเนี่ยอองอูเนี่ยบอกมาเป็นพันธมิตรแต่กลับมาปล้นเมืองหงสาวดีทำราชการเสียทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็จะตามถึงไปเมืองตองอูไปจัดการให้สิ้นซาก ซึ่งปรากฏว่าแน่นอนครับหลายคนก็ค้านแต่เมื่อพระนเรศตั้งใจแล้วก็คงค้านอะไรไม่ได้ พระนเรศยกทัพมาถึงครับ ก็ได้มีหนังสือไปถึงพระเมงเยเสียตูว่าให้ส่งตัวนันทบุเรงออกมาแต่ว่าเมงเยเสียตูปฏิเสธนะครับอยุธยาก็เลยโจมตีตองอูครับซึ่งทำให้ตองอูเสียขวัญมากทีเดียวแต่สุดท้ายก็ถอนทัพกลับครับเพราะว่าเสบียงมันไม่พอคือไม่ได้เตรียมตัวที่จะทำสงครามไกลถึงตองอูคือจะมาแค่หงสาวดีเพราะฉะนั้นก็เลยปล่อยเมืองตองอูไปครับและยกไพร่พลกลับหลังจากนั้นครับเรื่องราวในพม่าก็วุ่นวายใหญ่ครับจนนำมาสู่การวางยาพิษพระเจ้านันทบุเรงแล้วก็ทำให้หงสาวดีทำให้พม่าแตกเป็น3ฝ่ายก่อนจะมารวมอำนาจที่เมืองอังวะและนับแต่นั้น ทางฝ่ายตองอูก็อ่อนกำลังลงจนไม่มีกำลังมากพอที่จะมาต่อตีอยุธยาได้ ต้องรอพระราชวงศ์อลองพญาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะถึงจะกลับมาต่อตีอยุธยาได้อีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่พม่ากำลังจลาจลอยู่เองครับก็เกิดความวุ่นวายในล้านนาเมื่อพระรามเดโชครับเจ้าเมืองเชียงแสนซึ่งเป็นราชสกุลเชียงใหม่เดิมก่อนที่พระเจ้าบุเรงนองจะยึดล้านนานะครับแล้วก็ตั้งนรธาเมงสอซึ่งเป็นโอรสซึ่งเป็นราชวงศ์ปกครองเป็นราชวงศ์ตองอูมาปกครองเมืองเชียงใหม่ พอหงสาวดีล่มสลายลงครับพวกเขาก็ไม่ต้องการผู้ปกครองชาวพม่าก็เลยไม่ยอมรับอำนาจนรธาเมงสอที่เชียงใหม่ครับแล้วก็ยกพระรามเดโชขึ้นเป็นกษัตริย์เชียงใหม่ทำให้เกิดการจราจลครับพระนเรศวรก็เลยส่งพระเอกาทศรสขึ้นไปจัดการพระเอกาทศรสเรียกทั้งหมดมาเจรจาความกันครับและเจ้าล้านนาก็ยอมรับจะให้อำนาจจะยอมรับนะพระเจ้ามรธาเมงสอต่อแต่เมื่อพระเจ้านรธาเมงสอตายก็ให้สืบราชบัลลังก์โดยใช้ราชสกุล ทางฝั่งล้านนาเดิม นะครับ จากนั้นเนี่ยทางเมืองละแวกก็เกิดปัญหาภายในครับเมื่อพระสุธรรมราชาสิ้นพระชนม์ลงโดยไม่มีทายาทก็เลยเกิดศึกชิงบัลลังก์ครับพระนเรศวรกับพระเอกาทศรสก็เลยต้องยกทัพไปปราบ จลาจลเมืองเขมรอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สถาปนาพระศรีสุพรรณมาธิราชขึ้นเป็นกษัตริย์เมืองเขมรคนเดียวกับที่ไม่ยอมถวายบังคมจนมีเรื่องกับพระนเรศวรนั่นแหละครับ จากนั้นพม่าครับพระเจ้าสีหสุธรรมราชานยองยานพระโอรสของนันทบุเรนที่ปกครองอังวะสามารถเอาชนะเหนือตองอูแล้วก็ยึดเมืองนายได้แล้วก็เตรียมที่จะไปตีเมืองแสนหวีซึ่งไม่ต่างอะไรจากการรวบรวมหัวเมืองพม่าเข้ามาเป็นปึกแผ่นอีกครั้งเพื่อตัดไฟแต่ต้นลมครับเพื่อไม่ให้ราชวงศ์ตองอูขึ้นมามีอำนาจท้าทายอยุธยาอีกพระนเรศวรก็เลยตัดสินใจที่จะยกขึ้นไปรบเมืองขึ้นไปรบกับอังวะครับเรียกได้ว่ากำราบอังวะแต่เนิ่นๆ พระนเรศวรเสด็จไปทางเหนือครับโดยผ่านหัวเมืองล้านนาแต่ก่อนออกจากเชียงใหม่ครับพระองค์ได้ถวายนมัสการพระพุทธสีหิงในวันอัฐมีบูชาด้วยแต่พอพระองค์เดินทางต่อข้ามไปถึงเมืองฝางครับตั้งทัพที่ทุ่งแก้วเวลานั้นแถบนั้นเกิดโรคระบาดครับแล้วไพร่พลอยุธยาก็ติดโรคจำนวนมากแม้แต่ตัวพระนเรศวรเองก็ติดโรคแล้วประชวรหนักจนข้าหลวงเนี่ยต้องรีบไปเชิญเสด็จพระเอกาทศรสมาเข้าเฝ้าครับและตามพงศาวดารก็ระบุว่ารุ่งขึ้นวันจันทร์เดือน6ขึ้น8ค่ำเพลาชายแล้ว2บาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จสวรรคตสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงชันษาปีมะโรงเมื่อได้ราชสมบัตินั้นศักราช904ปีขานจัตวาศกในปีขานนั้นพระชนได้35พรรษาเสด็จอยู่ในราชสมบัติ15พรรษาเมื่อเสด็จสวรรคตในเมืองห้างหลวงพระชนมายุได้50พรรษาครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของสมเด็จพระนเรศวรก็บอกนะครับตอนนี้จะเป็นการตอนที่พูดถึงเรื่องราวในพงศาวดารพระองค์โดยตรงนะครับและอาจจะไม่ได้มีการวิเคราะห์อะไรมากมาย เพราะว่าเรื่องราวพระนเรศวรก็วิเคราะห์ไปแล้วในตอนที่แล้วนะฮะก็เอาเป็นว่า ไม่รู้เป็นยังไงบ้างแต่ทุกคนน่าจะชอบนะครับโอเคครับแล้วก็อย่าลืมติดตามตอนอื่นๆของเราด้วยนะครับรวมถึง PANNAVIT Talk ซึ่งตอนนี้มีซีรีส์ใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะลงจอต่อไปก็ยังไงเสียก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ